เท่าไหร่คะ
ขายอะไรนะคะ
หนึ่งบาทค่ะ
ว้าย
ขายอะไรคะ
ขายอะไรนะคะ
ขายกระทงค่ะ ขายกระท
อันนี้กระทงใครคะ
ง กระทงพี่เจี๊ยบให้ค่ะ
กระทงพี่เจี๊ยบให้เหรอคะ แต่หนูเอามาขายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายอันกี่บาท
อันนั้นเอาไว้ขายตอนเช้าค่ะ
เหรอ อันนี้ขายตอนเย็นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ขายตอนตอนกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาอันนี้มาขายด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้
วางข้างๆเลยค่ะ
โอ้ย อันนี้ของใครคะ
ของใบข้าวของใบข้าวค่ะอันนี้ของพี่เจี๊ยบค่ะ
เออค่ะ
ก็อยากซื้อก็ซื้อได้นะคะ
เอ่อของพี่เจี๊ยบกี่บาทคะ
หนึ่งบาทค่ะ
แล้วของใบข้าวกี่บาทคะ
สามพันบาท
ว้ายทำไมแพงจังเลย
เอาหนึ่งบาทเหมือนกันก็ได้ค่ะ
โอ้เอาหนึ่งบาทหนึ่งกันก็ได้ โอเคโอเค
เอาอันไหนคะ
เอ่อเอาของใบข้าวก็ได้ค่ะ
โอ้ยของใบข้าวมันหนักเกินนะคะ
โอเคเอาของพี่เจี๊ยบก็ได้ค่ะ โอ้นี่ค่ะตังชิปอืมบ๊ายบายค่ะ